สวัสดีครับพบกับครูแจ็คนะครับ หรือนายอโนชา หะติ่งตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้าสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดบึงกาฬวันนี้ครูแจ็คได้รับผิดชอบในรายวิชาสังคมศึกษา จะมาพูดเรื่องวันสำคัญทางพุทธศาสนา ถ้าพร้อมกันแล้วไปติดตามกันได้เลยครับผม วันนี้นะครับครูแจ็คก็จะพามาร้องเพลงมาวิอานะครับ เกี่ยวกับวันสำคัญทางพุทธศาสนา เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม มาวิอา มาวิอาวันเพ็ญเดือนสามหกแปดวันเพ็ญเดือนสามหกแปดอาและเข้าพรรษาอีกสามเดือนก็ออกพรรษาไปตักบาตรเทโวไปตักบาตรเทโวหนึ่งเดือนเพียงเท่านั้นหนึ่งเดือนเพียงเท่านี้ทอดกฐินทอดกฐินทอดทอดกฐิน
เต
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม